การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ก่อให้เกิดผลกระทบในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคม การเมือง รวมไปถึงวิถีการดำรงชีวิตของคนในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก คำถามที่สำคัญที่เกิดขึ้นตามมา ก็คือการดำเนินชีวิตของคนในสังคม หลังพ้นวิกฤตครั้งนี้จะเปลี่ยนไปอย่างไร อันดับ สิบ ลักษณะการซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายของชำ พฤติกรรมของผู้บริโภคที่จะซื้อสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวันจะเปลี่ยนไปจากเดิม ลูกค้าจะมีจำนวนครั้งที่มาร้านน้อยลง ซึ่งต่างจากเดิม แวะมาเมื่อไหร่ก็ได้ ลูกค้าจะซื้อของทีละมากๆ เพื่อเก็บไว้ในตู้เย็นและครอบครัวมากกว่าเดิม เมื่อมาที่ร้านในจำนวนน้อยลง คนก็จะซื้อพวกอาหารและสินค้าจำเป็นคราวทีละมากๆ โดยอาจจะเก็บไว้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ก่อนจะออกมาเติมอีกครั้ง ลูกค้าจะหันมานิยมไปที่ร้านค้าขนาดเล็กมากขึ้น ร้านค้าขายของชำขนาดเล็กใกล้บ้านจะกลับมาเป็นที่นิยม อันดับที่ เก้า ลักษณะการอยู่อาศัยของผู้คนจากเมืองหลักไปสู่เมืองรอง เมืองเป็นพัฒนาการที่มนุษย์สร้างขึ้น เนื่องจากต้องอยู่ร่วมกัน อยู่ใกล้ชิดกัน มีปฏิสัมพันธ์กัน เมืองใหญ่ทุกวันนี้โตขึ้นมาก เพราะมีคนอพยพโยกย้ายเข้าสู่เมืองมากขึ้น แต่เหตุการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้คนต้องอยู่ห่างๆกัน ซึ่งจะเป็นตัวเร่งให้ผู้คนอาจตัดสินใจย้ายไปสู่เมืองรอง ซึ่งเล็กกว่ามากขึ้น เพื่อลดความแออัดและการทำงานที่บ้าน แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกัน ก็ยังทำได้ เนื่องจากมีเทคโนโลยีช่วยได้ มีการคาดการณ์ว่าจะเกิดหมู่บ้านใหม่ๆ ขึ้นในเมืองรอง เกิดการยกระดับเส้นทางคมนาคมขนส่งขึ้นมาใหม่ในเมืองรอง ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานของเส้นทางคมนาคมเดิมไปอย่างสิ้นเชิง อันดับที่ แปด ธุรกิจประกันภัยจะได้รับความสำคัญมากขึ้น ในอดีตที่ผ่านมาบุคคลและธุรกิจมักจะมองเรื่องความเสี่ยง และการทำประกันภัยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ และเห็นว่าการให้บริการด้านการประกันภัยเป็นเรื่องของการมองโลกในแง่ลบเกินไป แต่การเกิดโรคระบาดในครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายอย่างเกินกว่าจะประเมินมูลค่าได้ไปทุกที่ทั่วโลก ใครที่บริหารความเสี่ยงได้ดี มีการทำประกันภัยไว้อย่างเหมาะสม ก็อาจสามารถบรรเทาผลกระทบตอนนี้ได้ดีกว่า อันดับที่ เจ็ด การพัฒนาระบบสวัสดิการแรงงานจะเข้มแข็งขึ้น เพราะจะมีคนตกงานมหาศาลเป็นเวลานาน ในภาวะปกติของระบบเศรษฐกิจเราอาจมีคนว่างงานอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งต้องยอมรับว่ามีคนที่อาจจะไม่ค่อยขยันปนอยู่ และต้องการรับสวัสดิการช่วยเหลือจากรัฐ แต่เหตุการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อการหยุดชะงักของระบบเศรษฐกิจ แรงงานมีการตกงานมากมาย แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน และเข้ามาขอรับความช่วยเหลือ หรือเยียวยาจากรัฐบาล ซึ่งต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก และจะกลายเป็นภาระหนี้สาธารณะของประเทศต่อไป ในระยะต่อไป ประเทศต่างๆต้องเร่งพัฒนาฐานข้อมูลและระบบการจ่ายสวัสดิการแรงงานให้มีมาตรฐานดีกว่าเดิมเพื่อให้การจ่ายเงินหรือทรัพยากรต่างๆเป็นไปอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพอันดับที่หกระบบสวัสดิการทางสาธารณสุขจะถูกยกระดับมาตรฐานให้ประชาชนก่อนการเกิดโรคระบาดการออกสวัสดิการรักษาพยาบาลให้แก่ประชาชนทุกคนถูกมองว่าเป็นความสิ้นเปลืองแต่เมื่อเกิดเรื่องโควิด สิบเก้า และมีการพูดถึงเรื่อง Free Testing ให้แก่ประชาชนทุกคนก็อาจมีปัญหาว่าไม่ได้เตรียมการไว้และไม่มีงบประมาณเพียงพอในอนาคตรัฐบาลต่างๆจะหันมาทำนโยบายสาธารณสุขให้มีลักษณะระบบการดูแลสุขภาพที่ดีซึ่งต้องใช้งบประมาณที่สูงขึ้นอันดับที่ห้าการลงทุนจะหันมามุ่งเน้นกับตลาดในประเทศมากขึ้นเหตุการณ์โรคระบาดนี้จะกระทบต่อการลงทุนทั่วโลกเพราะจะทำให้บรรดานักลงทุนหันมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงว่าการลงทุนใกล้บ้านน่าจะเข้าใจกว่าการออกไปลงทุนไกลๆในประเทศอื่นนักลงทุนจึงถูกคาดการณ์ว่าจะหันมาลงทุนในตลาดในประเทศมากขึ้นอันดับที่สี่ความรู้ความชำนาญด้านเทคโนโลยีจะเพิ่มโอกาสให้แรงงานที่ปรับตัวได้ความรู้และทักษะด้านไอทีจะสำคัญมากในยุคต่อไปจะทำให้เกิดช่องว่างแบ่งคนออกเป็นสองคนที่ใช้มันได้อย่างคล่องแคล่วและคนที่ไม่ชำนาญซึ่งคนที่ปรับตัวและใช้ได้จะมีโอกาสได้งานมากกว่าต่อจากนี้ไปคนจะเริ่มทำงานและเรียนรู้ทางออนไลน์กันมากขึ้นเพราะในช่วงโรคระบาดมันได้พิสูจน์แล้วว่าคนทำงานอยู่ที่ใดก็ได้ อันดับที่สามการฟื้นฟูความเชื่อมั่นต้องใช้เวลาเหตุการณ์โรคระบาดครั้งนี้ได้ลดทอนความเชื่อมั่นของผู้บริโภคไปทุกหย่อมหญ้าลองคิดดูว่าต้องใช้เวลาอีกนานเท่าใดที่คนจะกล้ากลับไปขึ้นเรือสำราญเพื่อท่องเที่ยวอีกครั้งหรือการเปิดบ้านให้ลูกค้าที่เป็นคนแปลกหน้าเข้ามาเพื่อเช่าห้องหรือเช่าบ้านหรือบางประเทศที่ได้รับผลกระทบมีคนติดเชื้อและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากจะกล้าเปิดประเทศอย่างเต็มที่เพื่อรับนักท่องเที่ยวอีกการฟื้นฟูความเชื่อมั่นนี้ต้องใช้เวลามีการคาดการณ์กันว่าจะใช้เวลาไม่น้อยกว่าสองปีหลังวิกฤตนี้ อันดับที่สองร้านค้าปลีกจะหันมาค้าขายออนไลน์มากขึ้นระหว่างที่เกิดโรคระบาดเห็นได้อย่างชัดเจนว่าร้านค้าปลีกในลักษณะ physical เริ่มสูญเสียอำนาจการแข่งขันไปให้กับ online shopping เพราะผู้คนเกิดความไม่สะดวกในการออกไปจับจ่ายใช้สอยรวมทั้งโดนมาตรการปิดเมืองทำให้ต้องปิดหน้าร้านระหว่างเหตุการณ์ระบาดของโรคกลุ่มร้านค้าปลีกเหล่านี้จำนวนมากในตอนแรกถือว่าปรับตัวกับการขายออนไลน์ได้ช้าที่สุดแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้กลุ่มร้านค้าเหล่านี้ปรับตัวมาทำ online commerce ได้เร็วขึ้น บรรดาร้านค้าเหล่านี้ในอนาคตจะทำธุรกิจทั้งในแบบหน้าร้านและออนไลน์ จะไม่มีทางหวนกลับไปทำการค้าขายในลักษณะ in-store อย่างเดียว ผลกระทบที่ว่านี้นอกเหนือจากมีต่อ physical แล้วยังส่งผลทางลบต่อบรรดาศูนย์การค้าทั้งหลายที่เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ที่มีบรรดาร้านต่างๆ ไปตั้งอยู่ในนั้นก็จะต้องปรับตัวตามไปด้วย อันดับที่หนึ่ง ธุรกิจจะหันมาใช้คู่ค้าในประเทศมากขึ้น ในช่วงเวลาที่ผ่านมา โลกพยายามเปิดเสรีการค้า และสร้างห่วงโซ่อุปทานที่เชื่อมโยงกันในระดับทั่วโลก ตัวอย่างเช่น การสร้างการค้าขายแบบออนไลน์ช้อปปิ้ง ซึ่งทำให้เกิดคู่ค้าที่เกี่ยวข้องไปทั่วโลก ทั้งผู้ผลิตผู้จัดจำหน่าย และผู้บริโภคแบบไร้พรมแดน แต่การมาของไวรัสโควิด สิบเก้า ถือว่าได้เข้ามาทำลายห่วงโซ่อุปทานระหว่างประเทศ บริษัทในประเทศที่เคยพึ่งพิง supply จากต่างประเทศเกิดความเสี่ยงที่ไม่สามารถค้าขายกันได้ระหว่างเกิดโรคระบาด ต้องหันมาทบทวนลดความเสี่ยงลงโดยหันมาใช้ supply ในท้องถิ่นมากขึ้น แม้จะมีต้นทุนสูงขึ้นก็ตาม